สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour ก็พามาที่วัดทับกระดานนะ มาไหว้หุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม ด้านหน้าคือเจ้าแม่ไทรทอง ต้นไม้ขนาดใหญ่เต็มไปด้วยสบายต่างๆตอนนี้ก็มีศาลเจ้าแม่อยู่นะครับสำหรับคนที่มาขอโชคลาภ ได้ตามสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็จะมาแก้บนด้วยสบายสี สวยงามต่างๆด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วก็ไป ชมหุ่น ไปไหว้หุ่น แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันนะครับผม ด้านนี้ศาลเจ้าแม่ไทรทองนะครับ ก็จะมีคนมา สักการะบูชาแล้วก็ขอโชคลาภ ได้ตามความปรารถนาก็จะมา ซื้อสบายที่วัดนี้มาผูกให้เจ้าแม่ท่านนะ ที่วัดทับกระดานนะ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ดูความ อลังการของ ผ้าสบายหลากหลายสีนะ เต็มต้นไม้เลยอะ แล้วเราก็ไป ไหว้หุ่น พุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ด้านโน้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเจ้าแม่ไทรทองก็มีรูปพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ พวงมาลัยแล้วก็สบายเต็มต้นเลย วัดทับกระดานนะครับ ด้านนี้ก็เป็นไหว้พระปิดทอง ไหว้พระปิดทองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปรับดอกกุหลาบแล้วก็ลงไปที่ พุ่มพวงจุดที่หนึ่งกันนะครับผม ไหว้พระเสร็จแล้วก็ลงไป ไหว้หุ่นพุ่มพวงจุดที่หนึ่ง จุดธูปไหว้หุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์เสร็จแล้วก็ ตอนนี้เราก็มาล้วง ไข่พลาสติกที่อยู่ในข้องกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลย
นี่ก็เป็น
หุ่นพุ่มพวงจุดที่1นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าแม่ไทรทองข้างหน้า วันนี้ก็29 สิงหาคมครับ ก็มีผู้คนมา สักการะบูชาขอโชคลาภจากแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กัน หนาตาอยู่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ไทรทองครับ ก็เต็มไปด้วยสบายสีสันต่างๆ มากมายนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูตรงศาลาที่ในวัดที่เคยไปไหว้หุ่นพุ่มพวงครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเปิดหรือเปล่านะ ในสถานการณ์แบบนี้ก็ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเดี๋ยว เราเดินไปดูกันครับ ศาลาที่ เอาไว้ หุ่นของ พุ่มพวงดวงจันทร์หรือแม่ผึ้งนะครับ แต่ตอนนี้ปิดนะครับผมในสถานการณ์โควิด -19 ปิดชั่วคราวนะครับ เราก็ไม่สามารถไปไหว้ได้นะ ตรงนี้ปิดเหมือนกันนะครับผมไหว้พระก็ปิด นู่นครับตรงนู้นไม่ปิด ก็มีประชาชนมาไหว้ หุ่นแม่ผึ้งแล้วก็เจ้าแม่ไทรทอง นะ ต้นใหญ่ๆด้านโน้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป การมาเที่ยวที่วัดทับกระดานครับไหว้หุ่น พุ่มพวงดวงจันทร์ แต่ว่าด้าน ที่เป็นศาลาด้านโน้นที่เคยไป ชมแล้วก็ไปไหว้หุ่นนั้นเขาปิดนะครับผม ก็เลยไม่ได้ไหว้ครับได้ไหว้แต่ตรงด้านเจ้าแม่ไทรทองนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ